5 วิธีกระตุ้นสมองของ จีเนียส ข้อแรกก็คือ การที่เราทำสิ่งที่ไม่ค่อยได้ทำ เราจะสังเกตนะคะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆเป็นปกติทุกวัน วันนี้เคยทำอย่างไร ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยสมองของเราก็จะไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร วิธีการก็คือลองเปลี่ยนกระตุ้นสมองด้วยการหาอะไรทำและเป็นสิ่งใหม่ๆ อาจจะพลิกว่าวันนี้เราเคยทำแบบนี้ เราลองเปลี่ยนไปทำแบบอื่นดูก่อน หรือลองเปลี่ยนวิธีการหรือเปลี่ยนเส้นเดินทางใหม่ๆดูบ้างนะคะ และจะทำให้เราเนี่ยฝึกให้สมองมีการกระตุ้นรับสิ่งใหม่ๆที่แปลกไปจากกิจวัตรประจำวันของเรานะข้อที่2นะคะ ทำสิ่งที่ไม่เป็นปกติ อาจจะฟังดูแปลกๆกันหน่อยใช่ไหมคะ กระตุ้นสมองได้อย่างดีเลยนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่นเราอะปกติเราเขียนมือขวาหรือเราถนัดซ้ายนะคะ ช่วงเวลาว่างๆเนาะ เราลองสลับดูนะคะ จากที่เคยเขียนมือขวาก็ลองสลับมาเขียนมือซ้ายดู เป็นการฝึกสิ่งที่เราไม่เคยทำหรือไม่ค่อยได้ทำ การอ่านหนังสือจากข้างหลังมาข้างหน้าดู แล้วเราก็จะเรียนรู้จากการเข้าใจแบบย้อนกลับจากหน้าไปหลัง แต่จริงๆแล้วเราอ่านหลังไปหน้าอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำหรือไม่ค่อยทำ จะเป็นการกระตุ้นสมองที่ดีเลยนะคะข้อที่ 3 การปลุกเซลล์สมองโดยการหากิจกรรมกระตุ้นสมอง ยกตัวอย่างเช่น การหาเกมมาเล่น เช่นเกมปริศนาอักษรไขว้หรือเกมมายากล หรือการที่เราสังเกตมายากลก็ได้นะคะ เป็นคลิปมายากลแล้วเราลองสังเกตดูสิคะว่ามายากลตัวนั้นเนี่ยของที่มันหายไปมันน่าจะไปอยู่จุดไหนนะ ทำไมเราลองฝึกการใช้สายตาแล้วก็ฝึกการกระตุ้นสมองด้วยวิธีการมองดูสิคะว่านักมายากลเนี่ยเขามีวิธีการแอบสิ่งของหรือการทำให้สิ่งของหายไปได้ด้วยวิธีการไหน ข้อที่ 4 ข่าวสารน่ารู้ เป็นสิ่งใหม่ๆที่โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เราสามารถที่จะศึกษากฎหมายใหม่ๆ เพื่อประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานของเราก็ได้ หรืออาจจะใช้วิธีการศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อการทำงานหรือพัฒนาอาชีพของเราให้เป็นไปในทิศทางดีขึ้น นี่ก็คือวิธีการกระตุ้นสมองได้เช่นเดียวกันนะคะและข้อที่ 5 บันทึกกระตุ้นสมองค่ะ เราอาจจะใช้วิธีการจดบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ในแต่ละวันที่เราประสบพบเจอหรือเราได้ทำในแต่ละวันนะคะ เพราะสมองของเรานะคะจะจดจำอะไรได้เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่สิ่งที่เราจะสามารถจดจำได้ระยะยาวนั่นคือสิ่งที่เราย้ำคิดย้ำทำหรือเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอๆนะ การจดบันทึกของเรานะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตทั้งในเรื่องของการสอบหรือว่าการทำงาน เราอาจจะนำมาทบทวนในเวลาที่เราว่าง แล้วเราย้อนกลับไปคิดถึงเหตุการณ์ณขณะนั้น หรือความรู้สึกณขณะนั้น ที่เรากำลังประสบพบเจอ มันก็จะทำให้เราได้กระตุ้นสมอง กระตุ้นอารมณ์หรือความคิดที่ย้อนกลับไปในเหตุการณ์วันที่คุณบันทึกเหตุการณ์เหล่านั้นด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการกระตุ้นสมองของ จีเนียส ค่ะ กับ Kru Preeya สมองจีเนียสสร้างได้ค่ะ